สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เชิญทุกท่านเตรียมตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวพระจะลงทางบันไดประจำวันพุธ นะ เอาสตังค์ใส่ในบาตรนะดอกไม้เอาแดะไว้ข้างๆก็ได้ดอกไม้นะไม่งั้นเดี๋ยวคนต่อไปจะใส่ไม่ได้สบตมาโนชช่วยดูด้วย ดอกไม้ใส่ไว้ข้างๆเลยเอาสตางค์ใส่ในบาตรนั่นแหละ อธิษฐานนะก่อนนะครับใครอธิษฐานไม่ทันมาไม่ทันก็ สุโขโหมิยติทานังนะ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาเพื่อความบริสุทธิ์แรกนะ แล้วการที่สองก็คุณนุ นะครับคุณนุ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใส่บาตรนะเราสามารถยืนได้สองฝั่งนะ ซ้ายขวาได้เลยนะครับถ้าด้านเดียวมันแน่นก็จัดทางอีกด้านหนึ่งได้เลยนะเป็นสองแถวคู่เลย เพราะว่าพระจะแบ่งเดินสองฝั่ง นะครับจัดสองแถวคู่เลยนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะเราไม่ต้องยืนฝั่งเดียวนะครับยืนฝั่งเดียวมันอาจจะแน่น เราก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้เลย เตรียมซ้ายขวาได้เลยนะ ค่อยๆทยอยไปเรื่อย ยังไม่ได้ถามยอดนะว่านางฟ้านางสวรรค์กับเปรตทั้งหมดกี่คนกันแน่ ครูเบนเท่าไหร่ครับ50พอดีโอ้50 50แต่ไม่ได้ใบหวยนะ50 คนพอดี ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน อ้าว555อีกอ้าว เพิ่มไป5แล้ว55อ๋อเพราะว่ามาเพิ่มอีก5นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่งลงนะ ทีนี้ เขาบอกว่าของที่ตักบาตรเทโวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น
ของเจ้านี่หนอ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ครับ
ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม แล้วก็ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ให้พบดวงแก้ว ให้แคล้วบ่วงมาร พบพระศรีอาน ในอนาคตการโน้นด้วยเถิดนะฮะอันนี้
นั่นแหละสุตินังวัตเมธานังจตุปัจจยานิกัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุเมพันเต วันนี้มียูทูบเบอร์ด้วยนะ เนี่ยมาส่องอยู่แถวเนี้ยลงช่องไหนไม่รู้ <laughs> ยูทูบเบอร์
ครับอากาศวันนี้ไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ไม่หนาว
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว
เป็นปกติ
แต่ก็บอกว่ากลางเดือนพฤศจิกาเนี่ยหนาวแล้วนะ
ก็ดีแล้ว ให้ได้สัมผัส เรื่องความหนาวกันบ้างนะฮะ
ผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้หน่อยพี่ เดี๋ยวก็ไม่รู้มหาชาติปีนี้ วันที่เท่าไหร่
วันที่5 ธันวาเอ้ยใช่วันที่5 ธันวานะฮะ ส่วนจะตรงกับวันที่ค่ำนั้นไม่ได้เหมือนกัน หลวงพ่อบอกไว้ว่าวันที่5 ธันวานะฮะจะเป็นวันมหาชาติของวัดหนองคอกหมูของเรานะฮะ
น่าจะแรม8 ค่ำเนาะ
ใช่เดินหน้าไปนิดหนึ่งนะ ก็เป็นปกตินะฮะที่ ทุกอย่างอาจจะ ไม่อยู่ที่หรือคงที่อาจจะเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะกลับมาสถานที่เดิมเปลี่ยนแปลงมาที่เดิม อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ความคิดของหลวงพ่อบอกว่าการที่บางครั้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่เปลี่ยนเลย
นี้พระยังไม่เลี้ยวนะเพิ่งจะลงมาเนี่ยพักใหญ่แล้วยังอยู่แค่นี้อยู่เพราะว่าเรามากันเยอะนะสองฝั่งเลย นะสองฝั่งซ้ายขวานะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้คาดว่าข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยคงจะมาเยอะนะข้าวสารนี่คงจะเป็นตัน นะครับหรือว่า1,000 กิโล เพราะว่าเรามากันหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ก็ตอนนี้
เอา สตางค์ตกสตางค์ตกใต้โต๊ะ ตอนนี้ติดจองแล้วเป็นโรงทาน
โอ้แล้วติดต่อที่ใครจองโรงทานเนี่ย
ไปติดต่อที่ผู้ช่วย
ผู้ช่วยสุนทร อ้าวใครจะมา ร่วม บริจาคโรงทานหรือว่าเอาของมาทำทอดกฐินโรงทานนะ ติดต่อผู้ช่วยสุนทรภูมิพรหม หรือกรรมการคนหนึ่งคนใดก็ได้ติดต่อแล้วเอาชื่อไว้ นะครับวันทอดกฐินก็คือวันที่
9
19 ธันวาคมของพฤศจิกา
บริจาคที่ทำเดิม
คือเรามาทอดกฐินร่วมกันเราจะได้ซื้อผ้าไตรด้วยถ้าจองผ้าไตรหนึ่งชุดหนึ่งไตร เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ 1,000 บาทต่อหนึ่งไตร อ๋อ โอเคนะใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินในครั้งนี้ปีนี้ก็อยากจะซื้อผ้าไตรสักไตรหนึ่ง ก็มาจองไว้ 1,000 บาทต่อหนึ่งไตร ได้รองเท้าด้วยนะ
ครับ
ได้รองเท้าด้วย
แต่รองเท้าเนี่ย ผมคิดว่า เป็นประโยชน์นะ
เป็นประโยชน์มากเลย
เราคิดว่าเป็นของเก่า
ไม่ต่างรองเท้าไม่ต่างเนาะ
สูงขึ้น
เราสูงขึ้นเหมือนกับเราทำบุญเนี่ย
ใช่
เป็นกุศลเรื่อยๆเราสูงขึ้นเรื่อยๆ
เราลดทีละน้อย
ใช่ ไอ้วันนี้มีแต่รถอะไร ไปเก็บหรืออะไรอะรถขายอะไรไม่รู้เนี่ย
ก็ เป็นไปได้หลายอย่างนะ รู้จะแบบไหนก็ได้
เฮ้ย ผมอยากจะบอกบุญแม่ค้าคนนี้นะไปถึงเนี่ย พระ 10 รูปเดินเหนื่อยนะ ถ้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเอาไปถวายแล้วเลยนะ
เอามารับจากคุณลุงด้วยลูก
ได้
ไปรับคุณลุงด้วย
เอาไปถวายพระ เดี๋ยวเวลาพระท่านเข้าในศาลาการเรียนตอนนี้เดินมาตั้งแต่ 7:15 แล้วตอนนี้ก็ 8 โมงอยู่แล้วยังไม่เสร็จเลย
วันนี้ก็ใช้เวลา3 ชั่วโมงใช้
ใช่ สงสัยจะร่วมชั่วโมงเลย
เพราะเป็นวันพิเศษ
พ่อ อันนี้นี่
เป็นวันพิเศษเป็นวันลาพรรษา
อันนี้นี่ทำบุญนี่ทำบุญนี่
พระประจำพรรษาไปไหนไม่ได้
ป้าขอดูหน่อย
เป็นเวลา 3 เดือนแล้ว
นินทาพระและครูต้นเนี่ย
ใช่
เอานี่ทำบุญด้วย
สถาน
ทุบตีพ่อแม่เนี่ยไม่ได้นะลูกนะ ทำบุญด้วย
ใช่รับกฐินก่อน
ลูกขา
หาตรงไหน
แค่นั้นค่ะ
อ๋อ
ไป
ยัง
นี่เห็นไหม
อ๋อ
หลังจากเดิน2 วันแล้วใส่ชุดของท่าน
ครับ
อย่าลืมนะฮะ ผมเองลืมรองเท้าผมมานะฮะ ไม่ได้ใส่ของผมมา เดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้วผมจะไปวางที่
ถ้าจะไปหานะผู้ใหญ่ต้องรีบไปคืนที่เดี๋ยวก็ไปหารองเท้าหาไม่เจอ
จำไว้เลยนะผมบอกแล้วว่าผมลืมรองเท้าใครมาโยมแล้วก็
โลหะ นะครับตักบาตรเทโวโรหณะ ในวัน 15 ค่ำเดือน 11นะของทุกปี นะครับวัดหนองหงของเราก็ ทำเป็นประเพณี นะครับเราก็มาสืบสาน ประเพณีตรงนี้ ของเรานะเพื่อให้ลูกให้หลาน ได้ดูเป็นแบบอย่างต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณ หนูๆน้องๆของศูนย์พัฒนาเด็ก บ้านหนองคอกหมูของเรานะโดย ผู้ ดูแลเด็กด้วยนะครับทุกคน นะทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณ คณะกรรมการวัด ทุกท่านทุกคน นะขอบคุณผู้ใหญ่ศักดิ์รอดเงิน นะครับผู้ใหญ่แก้วศรีจันทร์ นะครับในพื้นที่ของหมู่ที่ 3แล้วก็ผู้ช่วย ทั้งสองท่านนะครับขอบคุณผู้ใหญ่อบต.มะลิ เมฆอรุณ อบต.ประนอม ต้นยิ่ง นะครับ แล้วก็ผู้ช่วย ทุกคนที่มานะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคนที่มานะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยัง พี่น้องสาธุชน ทุกคนทุกท่าน นะครับที่ได้มา ร่วม ตักบาตรเทโวโรหณะกันในวันนี้ ทุกท่านทุกคนนะครับผมเองก็ใช้เสียง บริเวณนี้แจกแจ้งสีใส ได้ใช้เสียงด้านในเพราะตอนนี้พระกำลังจะเลี้ยวเข้าภายใน หลังคานะขอบคุณทุกท่านนะครับของงดการใช้เสียง ตรงนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหาไม้กวาด
ไม่ได้